สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ Surada Channel ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา แม่นหยังล่ะคือเห็นแต่กระทะเป่า พี่น้องจ้าง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ทำ ลาบไก่ ลาบไก่บ้านพี่น้อง อึบ <laughs> มือเดียวมือเดียว ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดานะคะ easy simple but yummy อันนี้ก็คือ ไก่ ไก่ที่สไลด์ไว้เด้อพี่น้องหั่น จะมีตับ มีตับ มีตับ มีกึ๋น มีหนัง มีเนื้อพี่น้อง มีทุกส่วนเลยจ้ะ แต่จะใช้แบบหั่นพี่น้องใส่แบบหั่น จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องจ้าที่มารับมาชม Surada Channel มาพาทำ ลาบไก่นะคะ พี่น้องจ๋า ไก่บ้านๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมี นึ่งข้าวเหนียว ตอนนี้ก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะ อยู่ข้างๆ ลาบไก่จะมีแบบสับด้วยนะคะ แต่ว่าบ้านสุรดาไม่มีเขียงสำหรับสับนะคะ อันนี้ก็จะ อุดหนุนเพื่อนบ้าน ในหมู่บ้านนะคะ ไก่ ตัวใหญ่มาก ถ้าขัวสุกแล้วก็พักไว้เนาะจ้ะ อย่าปรุงตอนร้อนเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วหัวหอมก็จะพึ่งใส่ตอนร้อนๆจ้ะ ขัวสุกแล้วเราก็พักไว้ซะก่อน พักไว้ให้มันเย็น ก็บ่แม่นว่าเย็นเจี๊ยบนะจ๊ะ พักพออุ่นๆแล้วค่อยปรุง เพราะว่า ข้าวคั่วก็สิ บ่ได้อืดนะจ๊ะ ข้าวคั่วหัวหอมก็สิบ่ได้ นั่น เฮ็ดให้มันเย็นซะก่อน นี่ก็ คั่วสุกแล้วก็รอให้มันเย็นแล้วก็ไปปรุงเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบไก่บ้าน บาย Surada ง่ายๆแต่แซ่บแบบ Surada easy simple but yummy เสร็จแล้ว ลาบไก่ นี่นะคะ กองข้าวใหญ่ๆพี่น้องข้าวฮ้อนๆ ข้าวฮ้อนๆคู่กับ ลาบไก่แซ่บๆพี่น้องมามา มาจ้า เอาออกมันอัง ผัก ผักชีลาวผักหอม ผักชีจีน เอาไว้นี่มันอัง มาจ้าพี่น้องจ้ามาซีมมาซีม ชิมนะคะชิม ลาบไก่ ลาบไก่ อันนี้ไก่บ้านนะจ๊ะไก่บ้าน คลิปนี้ Surada ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องจ้าฝากไว้กับลาบไก่แซ่บๆพี่น้องเผ็ดๆจัดๆเลย ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องจ้าที่เขามารับชมเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้มีความสุขหลายๆจ้า พี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง See you next video. Thank you for watching. Have a nice day. Bye bye. See you.